ในตอนนี้เธอก็ได้มายืนรอรับเพื่อนในที่ทำงานเก่าของเธอก็คือเพื่อนของเธอได้ขอลาพักร้อนเพื่อที่จะมาเที่ยวที่บ้านของเธอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเธอได้ทำงานเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งอยู่หลายปีแต่ด้วยเธอรู้สึกเบื่อและทำงานอยู่ที่โรงงานมาหลายปีแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
皆さんですか？あー、もうはじめまして。どうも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 。あの、タイではお世話になりました。お願いします。お願いします。あのー、約束したね、あのー、約束したじゃないですか。約束の方。問題ないですか？あのー、これからおじさんと
เธอก็เลยตัดสินใจขอลาออกแล้วกลับมาทำอาชีพเกษตรกรรมกับพ่อและแม่ของเธอที่บ้าน
ホテルで仲出し合戦ですね。わかりました。
นอกจากจะได้ใช้ชีวิตอิสระแล้วรายได้จากการเป็นเกษตรกรก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแถมยังมีเงินเก็บอีกต่างหาก
行きましょうか。よろしくお願いします。
ในระหว่างที่พากันเดินไปที่รถเพื่อนของเธอก็รู้สึกว่าเธอนั้นตั้งแต่ลาออกมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดดูเหมือนว่าเธอนั้นดูดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนมากแถมเธอนั้นยังมาเป็นชาวไร่ชาวนาต้องทำงานตากแดดแต่กลับดูดีกว่าในสมัยตอนที่ยังทำงานอยู่ที่โรงงานด้วยกันซะอีก
皆さんそろそろホテル到着っすね。あ、そうそうそう、もう、あの、ケンさんでね、まあ、今日みたいに、こう、街中であと、こう、男と、えー、カメハメとかってあったりしますかね？
ส่วนเธอเองก็รู้สึกดีใจและยินดีที่เพื่อนของเธออุตส่าห์ลาพักร้อนมาหาเธอถึงต่างจังหวัดแทนที่เพื่อนของเธอนั้นจะลาพักร้อนกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดของตัวเองแต่ในระหว่างที่พากันเดินไปใกล้จะถึงรถเพื่อนของเธอก็ได้บอกให้เธอนั้นช่วยพาแวะตลาดสดหน่อยได้ไหมส่วนเธอเองก็ได้บอกให้กลับไปพักที่บ้านก่อนเพราะตอนนี้ตลาดสดตอนเช้าปิดหมดแล้วเดี๋ยวตอนตลาดเย็นเปิดจะพามาเดินเที่ยวแถวตลาดพร้อมกับจะทำเมนูอาหารพื้นบ้านให้ทานเพื่อเลี้ยงต้อนรับหลังจากขับรถกลับมาถึงที่บ้านเธอเธอก็ได้พาเพื่อนเอากระเป๋าเข้าไปเก็บในห้องพักที่เธอได้เตรียมไว้ให้แล้วหลังจากนั้นก็ได้พากันคุยกันต่อเพื่อรอเวลาตลาดเย็นเปิด
ない。初めて。初めてな、ど、どうしたんですか、今日は。やりたい気分。ストレートでいいですね。あの、いや、いや、それでね、ちょっとあの、僕気になったんですよ。すごいね。このG カップ。なるほど。なるほどね。これを後で、えー